ยกขบวนตอนเดียวจ้าวันนี้นะคะนุกก็จะพามายกขบวนตอนเดียวอย่างที่แจ้งกันไปเลยนะคะถ้าใครชอบแบบไหนนะคะก็สามารถจิ้มเข้ามาได้เลยนะคะหนูจะพาไปดูคันแรกเลยนะคะคันนี้เป็น Toyota Revo นะคะเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี แต่ว่าคันนี้นะคะจะเป็นแคปนะคะแคปแล้วเราก็มาใส่ตู้ใหม่ๆให้เลยนะคันนี้ก็จะสูงประมาณร้อยเมตรแปดสิบนั่นเองนะคะอ่ะคันถัดไปสีขาวๆคันนี้เลยนะคะนี่คันนี้นะคะก็จะใส่ล้อแม็กให้นะคะ Toyota Revo คันนี้ก็จะเป็นตอนเดียวนะคะน้องอยู่ที่ สี่แสนสองหมื่นเก้าพัน บาทนะคะใช้เงินออกรถเพียง เก้าสิบ บาทอีกเช่นกันค่ะอ่ะคันต่อไปนะคะก็จะเป็น Revo นะคะตอนส่วนมากเราก็จะเป็น Revo เนาะแล้วก็คันนี้นะคะเรา จัดคอกให้ใหม่เลยคันนี้จะได้คอกใหม่นะคะส่วนล้อหน้านะคะก็จะเป็นล้อแม็กล้อด้านหลังนะคะจะก็จะเป็นล้อกระทะนั่นเองนะคะคันนี้นะคะเครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี นะคะน้องอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น เท่านั้นเองนะคะคันถัดมาคันนี้นะคะก็จะเป็นแบบตัว โตโยต้านั่นเองนะคะก็คือคันนี้จะเป็นแต่งๆให้หน่อยนะคะนี่ คอกซิ่งแบบนี้เลยนะคะคันนี้ก็จะเป็นล้อแม็กหน้านะคะแล้วก็ล้อหลังก็จะเป็น ล้ออีกลายหนึ่งเนาะถ้าใครชอบหรืออยากดูคันไหนเพิ่มเติมนะคะสามารถคอมเมนต์เข้ามาได้เลยนะเดี๋ยวหนูจะให้ดูรายละเอียดเพิ่มเติมเป็นคันๆไปนะคะคันนี้เลยนะคะนี้ก็จะเป็น Toyota Revo เครื่องยนต์ สองพันสี่ร้อย ซีซี น้องอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่น บาทคันนี้นะคะก็จะใส่ตู้มาให้นะคะสูงสองเมตรสองเมตรสิบนั่นเองนะคะคันนี้ล้อหน้าเป็นล้อแม็กล้อหลังเป็นล้อกระทะนั่นเองนะคะ ถัดมาเลยนะคันนี้ก็จะเป็นแบบ ปี สองพันสิบเก้า นะคะคันนี้เครื่องยนต์ สองพันแปดร้อย ซีซี นะคะคันนี้เครื่อง สองจุดแปด ราคาอยู่ที่ สี่แสนหกหมื่น เกียร์ธรรมดานั่นเองนะคะและตู้คันนี้ก็จะสูงเท่ากันเลยนะคะคันนี้ก็ตู้มาพร้อมกับรถนะคะ คันถัดมานะคะก็จะคือเป็นรถที่แบบเล็กๆลงมาหน่อยนะคะนั่นก็คือ Suzuki Carry นั่นเองนะคะน้องที่ สามแสนสามหมื่นเก้าพัน คันนี้นะคะก็คือเครื่องยนต์ หนึ่งพันห้าร้อย ซีซี นะคะเชื้อเพลิงเป็นดีเซลนั่นเองนะคะไปคันถัดไปนะคะจะเป็นตู้เย็นนะคะอันนี้อันนี้ตู้เย็นเผื่อใครที่แบบว่าทำธุรกิจส่วนตัวนะคะหรือชอบก็เข้ามาได้เลยคันนี้เป็นปี สองพันสิบห้า นะคะปี สองพันสิบห้า เป็นตัว Isuzu นั่นเองนะคะทั้งหมดนี้เลยนะคะถ้าท่านไหนชอบคันไหนนะคะอย่างที่แจ้งไปจิ้มเข้ามาได้เลยนะคะนุกยินดีให้บริการหรือโทรเข้ามาสอบถามเพิ่มเติมนะคะที่เบอร์ ศูนย์ หก ห้า ห้า สาม เก้า ศูนย์ เก้า หนึ่ง เจ็ด นะคะออกได้ทุกอาชีพเลยทั้งหมดนี้นะคะนุกให้ขับฟรีไปอีกเก้าสิบวันค่ะ